กรรมาธิการชุดความมั่นคงแห่งรัฐและปฏิรูปประเทศนำโดยคุณโรม มีการเชิญคุณทักษิณและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งรัฐมนตรียุติธรรมผอ.โรงพยาบาลตำรวจผอ.กรมราชทัณฑ์เพื่อเอามาให้ข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งคิดว่าเขาจะมาไหมซึ่งทุกคนก็ออกมาด่าหน้าคือกูไม่สนโนแคร์ไม่มาแล้วกรรมาธิการชุดนี้มีอำนาจเชิญเข้ามาหรือไม่หรือว่าไม่มีอำนาจแต่มาแอบอ้างอำนาจเรื่องราวเป็นยังไงมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเมื่อกรรมาธิการเชิญมาเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ไปไหมเอ๊ะมีอ่ะเฮ้ยต้องพูดต้องอธิบายไหมว่ามันทำยังไงประเทศนี้จริงๆแล้วกรรมาธิการน่าจะมีข้อบังคับทางกฎหมายเพราะว่าเอามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะเป็นกรณีศึกษาออกกฎหมายในขั้นต่อไปใช่ไหมแต่กรรมาธิการของสสแล้วก็สภาไทยก็คือหน้าที่ของเขาก็คือการรวมตัวของสสออกมาเป็นกลุ่มๆเพื่อจะไปศึกษาข้อมูลต่างๆเพื่อเอามาออกกฎหมายมันก็เลยทำให้ไม่มีอำนาจอย่างเต็มที่ในการที่จะเชิญใครมาคือเชิญไปได้แต่เขาจะมาหรือไม่มาก็ตามใจแบบนี้ข้อกฎหมายในประเทศมันจะพัฒนาได้ยังไงมันจะต้องมีอำนาจเชื่อมโยงกันสักนิดสักหน่อยสิซึ่งเคยมีหลายคนพยายามที่จะเสนอให้การเชิญของกรรมาธิการเนี่ยมีผลทางกฎหมายมีโทษทางอาญาเพราะว่าการที่เชิญไปแล้วเนี่ยไม่มาเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่ให้ความร่วมมือใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีกฎหมายว่าคนเชิญต้องเชิญอย่างถูกต้องไอ้คนที่ถูกเชิญเนี่ยก็จะต้องมาให้ความร่วมมือไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่เกิดการพัฒนาระบบกฎหมายของประเทศไทยเลยแต่สุดท้ายทางปฏิบัติแม่งก็คือล้มเหลวในเมื่อชุดกรรมาธิการไม่มีอำนาจทางกฎหมายก็ต้องใช้ วิธีการให้คนที่ถูกเชิญต้องมาให้ได้ก็เลยใช้วิธีการเชิญผ่านสื่อ ถ้าคุณไม่มาเท่ากับคุณไม่ให้ความร่วมมือในการพัฒนาระบบกฎหมายของประเทศไทยหรือคุณอาจจะมีอะไรปกปิดปิดบังอยู่ก็ได้ ก็ต้องใช้วิธีนี้กันหน่อยปกติเนี่ยก็มีหลายหน่วยงานแล้วก็หลายคนที่เชิญไปแล้วเขาไม่มาพอไม่มาเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์หรือว่าออกเอกสารออกมาว่าไม่สะดวกอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้ ทั้งฝ่ายของกระทรวงยุติธรรมไม่ธรรมดาตั้งโต๊ะแถลงเลยบอกว่าชุดกรรมาธิการของคุณโรมไม่มีอำนาจที่จะเชิญเขาแล้วก็ตั้งใจจะจิกกัดกรณีนี้ให้เป็นผลทางการเมืองอ้าวแบบนี้ก็ได้ด้วยหรือนอกจากไม่มีอำนาจแล้วยังทำงานซ้ำซ้อนเพราะว่ากรรมาธิการชุดของตำรวจเนี่ยเขาก็เคยเชิญออกมาแล้วนะพอเชิญมาปุ๊บก็มีการให้ข้อมูลอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ข้อมูลที่ไหนเราจำได้นะครับภาพเป็นข่าวเนี่ยทำทีว่าให้ไปเสร็จปุ๊บพอจะถึงชั้น14บอกว่าไม่ให้ขึ้นห้ามขึ้นยังเป็นสิทธิส่วนบุคคล PDPA บ้าบอคอแตกสรุปแล้วให้ความร่วมมือแบบไม่ให้ความร่วมมือทุกชุดทุกหน่วยแม้กระทั่งปปช.
ขอข้อมูลบอกเราให้ข้อมูลอย่างละเอียดยิบแต่ปปช.บอกว่ากูขอเวชระเบียนจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้นี่คือการให้ความร่วมมือหรือครับคนที่มาแถลงวันนี้คือคุณสมบูรณ์ม่วงกำเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรียุติธรรมก็คือที่ปรึกษาของคุณทวีสอดส่องสายตรงคุณหญิงพจมานกับคุณทักษิณได้มาชี้แจงบอกว่าในการตรวจสอบคุณทักษิณได้มีการชี้แจงในสภาก่อนหน้านี้แล้วในสภาก็ชี้แจงแบบไม่ชี้แจงประชาชนทุกคนก็รู้ก็เห็นแล้วก็ชี้แจงต่ออีกการมาธิการตำรวจอย่างที่บอกก็ปกปิดอึบอับอึบอับชี้แจงแบบไม่ชี้แจงสรุปแล้วไม่มีการชี้แจงจริงๆจังๆให้กับหน่วยงานใดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเรื่องราวของชุดกรรมาธิการตำรวจก็มีเชิญไปวันที่ 21 ธันวาคม 66 แล้วก็มีอ้างด้วยว่าชุดความมั่นคงและปฏิรูปประเทศของคุณโรมเนี่ยได้เชิญมาทีนึงแล้วเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนก็ส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมาให้ความร่วมมือแล้วทั้งที่ว่ามันซ้ำซ้อนนะก็ให้มาแหมใจดีนะแล้วมาเป็นไงให้ความร่วมมืออย่างดีแล้วนะแล้วคุณโรมจะสอบสวนหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกวันนั้นให้ความร่วมมืออย่างดีเลยนะครับมีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศเขารู้แล้วนะครับว่าให้ความร่วมมือแบบไม่บอกอะไรสักอย่าง <laughs> ให้คนที่ไม่รู้เรื่องมาแบบนี้คือให้ความร่วมมืออย่างดีใช่ไหมครับวันนั้นผู้อำนวยการแพทย์ของกรมราชทัณฑ์ก็ไปเป็นไงคนที่ใส่แว่นอ่ะตอบแบบนั้นผมไม่รู้ผมไม่ทราบผมบอกไม่ได้ <laughs> นี่คือการตอบคือกระทรวงยุติธรรมมีบุคลากรแบบนี้ประเทศเจริญสุดๆแต่การเชิญอีกครั้งหนึ่งวันที่ 22 พฤศจิกายนอันนี้ทางกระทรวงยุติธรรมบอกว่ามันไม่ได้แล้วมันทั้งซ้ำซ้อนทั้งไม่มีอำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูญโอ้โหข้อกฎหมายเนี่ยมาแบบเต็มๆใช่ไหมแล้วไอ้ข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับชั้น14ปล่อยนักโทษไปอันนั้นน่ะย่อนยานแบบสุดๆเลยใช่ไหมคุณโลบอกมาไม่มากูไม่รู้แหละกูเชิญไปไว้ก่อนแล้วถ้าใครไม่มาเดี๋ยวประชาชนตัดสินเองก็เชิญคนแรกเลยก็คือรัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเชิญอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วก็อีกหลายท่านที่คราวที่แล้วเนี่ยไม่ยอมมาบอกว่าอ้างติดนู่นติดนี่คราวนี้ต้องเอาระดับหัวหัวเชิญมาสังคมต้องรู้เลยว่าพวกนี้พอเชิญไปแล้วจะมาไหมตอบได้เลยว่าแม่งไม่มาแต่ว่าก็ต้องเชิญไว้ก่อนที่ปรึกษาของคุณทวีสอดส่องก็ได้ออกมาแถลงข่าวบอกว่ากระทรวงยุติธรรมมีความไม่สบายใจเลยเราอะอยากจะให้ความร่วมมือของการตรวจสอบของสภาผู้แทนอย่างเต็มที่แต่เมื่อมาดูอำนาจแล้วเนี่ยตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยอำนาจหน้าที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจของคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ9 9แล้วก็ปฏิรูปประเทศคือชื่อในแม่งยาวพอได้รับจดหมายเชิญจากชุดกรรมาธิการความมั่นคงของคุณโรมนี้แล้วเนี่ยก็เลยปรึกษาหารือกันกับรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ก็รู้สึกว่า ถามเยอะแยะกูตอบไม่ได้อ่ะอันนี้ลุงพูดเองเขาไม่บอกใช่ไหมแต่มันคล้ายๆอย่างนี้นั่นแหละแล้วเขาก็เลยเอาจดหมายไปถามประธานสภาอีกทีนึงว่าชุดกรรมาธิการนี้มีอำนาจที่จะเชิญใครๆก็ไปก็ได้หรือว่าพวกเราเนี่ยไปได้ไหมใช่ไหมกระทรวงยุติธรรมเนี่ยถูกเชิญไปหลายครั้งแล้วคำตอบก็ไม่มีจะให้ก็ยังตะแบงจะเชิญกันอยู่นั่นแหละ <laughs> แล้วก็แนบข้อที่ไม่เห็นด้วยกับการตรวจสอบของกรรมาธิการชุดความมั่นคงของคุณโรมนี่ด้วยคือข้อ 1ไม่อยู่ในอำนาจของคณะกรรมาธิการความมั่นคง 2. ซ้ำซ้อนกับชุดกรรมาธิการตำรวจที่เขาเคยตรวจสอบไปแล้วและ 3. มีองค์กรอื่นๆเขาตรวจสอบไปแล้วไม่ว่าจะเป็นปปช.สำนักงานตรวจการแผ่นดินคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกรมราชทัณฑ์ก็เลยคิดว่าชุดกรรมาธิการชุดความมั่นคงแห่งรัฐชุดนี้ควรต้องคำนึงถึงด้วยว่ามีการตรวจสอบมาแล้วเนี่ยหลายครั้งยืนยันนะว่าไม่ได้เอาเรื่องนี้มาอ้างเพื่อปกปิดข้อมูลหรือไม่ให้ความร่วมมือไอ้คำยืนยันนี่แหละมันคือการบอกรับผิดชอบคือการรับผิดแต่โดยดีว่าปกปิดแล้วก็ไม่ให้ความร่วมมืออ้าวในเมื่อชุดความกรรมาธิการความมั่นคงของคุณโรมเชิญไปเสร็จปุ๊บทางฝ่ายกระทรวงยุติธรรมไม่ยอมมาแล้วก็อ้างว่าซ้ำซ้อนบ้างไม่มีอำนาจบ้างใครจะเป็นคนตัดสินกรณีนี้ก็ต้องเป็นประธานสภาประธานสภาชุดที่พูดคุยกันอ้าวคุณวันมูฮัมหมัดรองประธานก็คือนอมินีของพรรคเพื่อไทยสาขาภาคใต้3จังหวัดชายแดนแบบนี้เขาจะเข้าข้างใครล่ะครับ <laughs> คำตอบแม่งรออยู่ล่วงหน้าเลยนักข่าวมีคำถามที่ดีมากนะครับจะเป็นการตอกย้ำไหมว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ยเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณคำตอบของที่ปรึกษากระทรวงยุติธรรมคือ มันจบไปแล้วเนี่ยเหตุการณ์ตอนนี้มันเป็นการตรวจสอบไม่ได้เอื้ออะไรอ๋อตอนนั้นน่ะเอื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือการตรวจสอบแค่ปกปิดไม่ต้องเอื้อ <laughs> รู้ทันในความคิดของท่านนะครับใช่หรือไม่นักข่าวก็ถามต่อเอ้าทำไมตอนเชิญครั้งแรกไปไหนบอกว่ามันไม่มีอำนาจเอ้าก็เราก็อยากให้ความร่วมมือเอ้าตอนนั้นอยากให้ความร่วมมือแล้วทำไมตอนนี้นึกได้ว่ากูไม่ต้องให้ความร่วมมือแล้วท่านนี่สับสนใช่ไหมเพราะว่าวันนั้นน่ะมีการถ่ายทอดสดโอ้โหจับได้คาหนังคาเขาคราวนี้ถ้ามาปุ๊บถ้าถ่ายทอดสดคุณจะตอบยังไงอ่ะไม่ตอบก็ไม่ได้ใช่ไหมตอบก็ไม่ได้อึกอักอึกอักอายประชาชนใช่ไหมเล่าเอ้าเรื่องนี้ไม่พอคุณโตโต้ก็ออกมาพูดเป็นช่องเป็นฉากเหมือนกันเดี๋ยวก่อนพวกคุณบอกว่าไม่มีอำนาจตรงไหนในเมื่อคำว่า ชุดกรรมาธิการความมั่นคงแล้วก็มีหลายอย่างเพื่อกิจการชายแดนแล้วก็ปฏิรูปประเทศความยุติธรรมเนี่ยกระทรวงยุติธรรมเนี่ยอยู่ในเครือข่ายนี้วิธีการออกกฎหมายมันคือปฏิรูปประเทศไหมคำว่าปฏิรูปประเทศเนี่ยครอบจักรวาลแล้วนะครับคุณโตโต้ที่กล่าวไว้ ซึ่งคุณโรมก็ออกมาพูดเช่นกันแต่คุณโรมที่ออกมาพูดนะยังไม่รู้นะว่าเขาจะมาปฏิเสธแบบนี้คือมันต้องให้ความร่วมมือแล้วจริงๆการให้ความร่วมมือเนี่ยมันไม่ใช่ข้อผิดพลาดหรือข้อด้อยทางกฎหมายอะไรเลยมันคือการเสนอแสดงข้อเท็จจริงในเมื่อคนที่บริสุทธิ์เนี่ยมีการถามสักกี่ครั้งถามซ้ำได้ใช่ไหมสามารถที่จะชี้แจงได้มันก็ถูกต้องแล้วแต่ที่ผ่านมาที่ต้องถามซ้ำเนี่ยเป็นครั้งที่4ที่5ที่6เนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาทุกครั้งปกปิดไม่มีการถ่ายทอดไม่มีการบอกไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยรู้แต่ว่าเอาชุดกรรมาธิการตำรวจไปปุ๊บโอ้ทำท่าขึงขังไปปุ๊บตรวจสอบขึ้นไปพอจะถึงขึ้นตึกชั้น14ขึ้นไม่ได้ตรวจได้แต่บริเวณตึกแบบนั้นน่ะไม่ตรวจแบบยามไม่ได้ตรวจแบบกรรมาธิการเอาพอตรงนี้เสร็จปุ๊บเอาพอชุดกรรมการสิทธิ์ก็ไปขอเอกสารเวชระเบียนให้ความร่วมมืออย่างดีคือให้ความร่วมมือแบบ ยังไม่ได้มีการ กฎหมาย PDPA ความร่วมมือแบบเอา PDPA เอาไปยัดใส่แล้วมันจะมีเหตุผลมีหลักฐานตรงไหนชุดปปช.ก็ขอเวชระเบียนก็ไม่ให้ให้ความร่วมมืออย่างดีอันนี้พี่น้องประชาชนก็รู้เลยนะว่ารัฐบาลนี้ทุกทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปกป้องเรื่องของคุณทักษิณแล้วปกป้องทำไมอ่ะมาอ้างกฎหมาย PDPA ส่วนตัวทำไมในเมื่อคุณตั้งใจจะมาทำเพื่อประเทศชาติการเปิดเผยตรงนี้มันเปิดเผยพวกความยุติธรรมระบบความยุติธรรมเขาจะได้โปร่งใสจะได้รู้ว่าคุณทักษิณไม่ได้มาละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นไม่ได้มาคอร์รัปชันความยุติธรรมของประเทศนี้เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองแค่นี้เองกฎหมาย PDPA เขามีเอาไว้ปกป้องการที่จะรู้ข้อมูลละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นเพื่อไปทำไม่ดีไม่ร้ายแต่อันนี้การเปิดเผยข้อมูลเพื่อดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมอันนี้คือสิ่งที่ดีโคตรดีๆแต่พวกคุณก็จะปกปิดเพื่อทำลายระบบความยุติธรรมแล้วจะเป็นที่ปรึกษาของกระทรวงยุติธรรมจะเป็นกระทรวงยุติธรรมมาดำรงความยุติธรรมให้กับประเทศได้ยังไงแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปมาให้ความเห็นกับคลิปนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้างและถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe Hroyrang สตูดิโอแล้วก็มาชมไลฟ์สดกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับตอนเย็น 5:30 น.ทุกคอมเมนต์เราจะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อพัฒนาประเทศชาติไปด้วยกันนะครับสลัดเน่า